เพราะการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รับฟังสารพันเรื่องราว เคล็ดไม่ลับกับการดูแลตนเองง่ายๆ ได้ในรายการ HealthyTime ทาง FM 89.5 MHz
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ HealthyTime ค่ะเคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆที่นำมาฝากกันนะคะพบกันในช่วงเวลานี้ทุกเช้าวันพฤหัสบดีทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีคลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตนะคะวันนี้ดิฉันอาทิตยา ปักกะทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการและรวบรวมข่าวสารในการดูแลสุขภาพแนะนำนะเรื่องของการดูแลสุขภาพมาฝากกันนะคะเริ่มต้นกันในวันนี้ค่ะกับ HealthyTime กับเรื่องราวของวัยทำงานนะคะวัยทำงานตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะหลายๆคนบอกว่าก็ทำงานอย่างหนักเพราะว่าค่าครองชีพเนี่ยมันแพงขึ้นนะคะน้ำมันราคาพุ่งสูงพลังงานราคาพุ่งสูงค่าไฟก็ยังพุ่งสูงก็มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานแต่บางคนเองนะผู้ฟังคะก็เป็นที่น่าแปลกเหมือนกันว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยหลายๆคนก็ลาออกจากที่ทำงานเก่านะคะแล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงของการทบทวนหรือว่า มองหาที่ทำงานใหม่นะคะแต่วันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราจะมาแชร์กันในช่วงแรกของรายการเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของโรคโรคหนึ่งซึ่งต้องเรียกว่าเป็นโรคที่วิตกกังวลเกี่ยวกับการทำงาน ในที่นี้เนี่ยนะคะเขามีการแบ่งออกเป็น5โรคนะคะเป็นข้อมูลจากโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินซึ่งเขา แบ่ง5โรควิตกกังวลเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนกันบ้างวันนี้เราก็เลยนำข้อมูลนี้นะคะมาพูดคุยกันในรายการให้คุณผู้ฟังได้ลองสังเกตว่าเราเนี่ยมีความเครียดมีความวิตกกังวลจากโรคต่างๆนี้หรือไม่ค่ะโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าโรควิตกกังวลนั้นเป็นโรคทางจิตเวชประเภทหนึ่งซึ่งคนไทยหลายคนมีความเสี่ยงและเป็นกันเยอะค่ะซึ่งจากข้อมูลของกรมสุขภาพจิตพบคนไทยมากกว่า 100,000 คนป่วยด้วยโรควิตกกังวลค่ะ โรควิตกกังวลนี้นะคะไม่ใช่แค่เพียงความวิตกกังวลระดับที่หลายคนเรียกว่าคิดมากเท่านั้นแต่มันเป็นการทำงานที่ผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมองที่ไม่สมดุลหรืออาจมาจากทางกรรมพันธุ์แล้วก็สาเหตุต่างๆซึ่งแน่นอนนะคะว่าเป็นโรคที่ต้องได้รับการรักษาอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ค่ะสาเหตุของโรควิตกกังวลนั้นมีหลายอย่างฟังคะอย่างเช่นกรรมพันธุ์นะคะสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูหรือว่าการเลียนแบบพฤติกรรมจากพ่อแม่หรือคนใกล้ชิดและประสบการณ์ที่พบเจอมานะคะก็ทำให้เกิดโรควิตกกังวลได้ค่ะซึ่ง5โรควิตกกังวลที่เราจะพบบ่อยในวัยทำงานนะคะแล้วก็วัยเรียนอาจจะพบบ่อยได้เหมือนกันนะคะอย่างแรกเลยก็คือโรควิตกกังวลทั่วไปค่ะโรควิตกกังวลทั่วไปนี้นะคะเป็นอาการของคนที่มีความวิตกกังวลในเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะอย่างเช่นเรื่องของการสอบหางานหาเงินครอบครัวคนรักสุขภาพนะคะซึ่งโรคนี้เนี่ยสามารถที่จะจัดการลดความวิตกกังวลได้ด้วยตัวเราเองนะคะการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้โดยตรงแต่หากมีความวิตกกังวลที่สูงมากจนไม่สามารถคลายความวิตกกังวลนี้ได้ด้วยตัวเองมากกว่า6เดือน มันจะมีผลค่ะกับร่างกายแบบที่เห็นได้ชัด เช่นเริ่มกระวนกระวายนะคะ ไม่มีสมาธิ หงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน นอนไม่หลับค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยมีสาเหตุแบบนี้ 6 เดือนที่ผ่านมา คุณยังมีความวิตกกังวลอยู่ อันนี้ต้องรีบพบแพทย์แล้วค่ะ ลักษณะที่2นะคะก็คือโรคแพนิคค่ะ โรคแพนิคนะหรือว่าโรคตื่นตระหนกค่ะ เป็นความวิตกกังวลที่มากเกินกว่าคนอื่นๆ จนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะกังวลแม้กระทั่งเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องเล็กน้อยๆนะคะ อย่างเช่น กลัวเสียชีวิต แม้ว่าจะเป็นโรคที่เป็นแล้วก็รักษาหายไม่ยาก หรือมีอาการแค่เล็กน้อยเท่านั้น หรือกลัวว่าคนอื่นเนี่ยจะนินทาตัวเองลับหลังค่ะ วิตกกังวลจนแสดงอาการออกมาให้เห็นนะคะ อย่างเช่นเหงื่อแตก หน้ามืด ใจสั่น หัวใจเต้นเร็ว หรือว่าเป็นลมนะคะ ซึ่งถ้าหากว่ามีอาการแบบนี้มากๆเนี่ย ต้องรีบพบแพทย์ค่ะ โรคต่อมาก็คือโรคกลัวสังคมค่ะเป็นความกังวลนะคะต่อสายตาของคนอื่นๆในสังคมที่จะมองที่เราแล้วก็คิดอย่างไรกับเรา มีความประหม่าค่ะ ไม่มั่นใจนะคะ กลัวสายตาคนรอบข้างจ้องจับผิด ถ้าหากวิตกกังวลมากๆนะคะ ก็จะมีอาการแสดงออกมาให้เห็นชัดเจนค่ะ มีอาการหน้าแดงนะคะ เหงื่อออก คลื่นไส้หัวใจเต้นเร็ว ปวดหัวนะคะ แล้วก็อาจจะพบในคนที่ภายนอกเนี่ยดูปกติมากเลยนะคะ ไม่แสดงอาการอะไรออกมา จนกระทั่งอยู่ในสถานการณ์ที่รายล้อมไปด้วยคนที่คาดหวังในตัวพวกเขาค่ะด้วยสาเหตุนี้นะคะ อาจจะมาจากการเลี้ยงดูที่ไม่ได้มอบความมั่นใจให้กับเขา การขาดทักษะในการเข้าสังคม รวมไปถึงการทำงานที่ผิดปกติทางระบบประสาทแล้วก็สมองค่ะ โรคประเภทที่4นะคะ ที่เป็นหนึ่งในประเภทของโรควิตกกังวลก็คือโรคกลัวแบบเฉพาะค่ะ ในสังคมไทยเราคุณฟังคะพบคนที่มีโรคกลัวแบบเฉพาะไม่น้อยนะคะ เช่น กลัวเลือด กลัวแมลง กลัวรู กลัวความมืด กลัวความสูง กลัวที่แคบ กลัวน้ำนะคะแม้ว่าสิ่งที่กลัวนั้นจะดูไม่สมเหตุสมผล แต่ก็ไม่สามารถบังคับตัวเองไม่ให้หยุดกลัวได้ค่ะ และพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้นโดยตรง อาการที่พบได้นะคะก็มีหลายอย่างค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาการตกใจ ช็อก มือเย็น ตัวเย็น เหงื่อออก แล้วก็หายใจลำบากค่ะ สุดท้ายก็คืออาการย้ำคิดย้ำทำนะคะ เป็นความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นจากการย้ำคิดย้ำทำ คิดไปคิดมานะคะ ทำให้ตอบสนองต่อเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆค่ะ เช่น เดินเข้าเดินออกจากบ้านเพื่อเช็คความเรียบร้อยของบ้านบ่อยเกินไป แม้ว่าสิ่งที่เราพูดนี้นะคะ จะไม่ใช่อาการรุนแรง แต่ว่าการทำบางสิ่งบางอย่างแบบย้ำๆซ้ำๆเนี่ย ก็จะเสียเวลาชีวิตนะคะ รวมถึงการสร้างความลำบากให้กับตัวเราเอง ถ้าต้องเดินทางกลับไปกลับมาระยะไกลบ่อยๆ หรือทำอะไรซ้ำๆจนงานที่ทำเนี่ยไม่คืบหน้านะคะ ถ้าสงสัยว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำไหมนะคะ ทำแล้วก็ทำอีก ทำอีก ทำแล้วไม่แน่ใจทำอีกนะคะ อันนี้แหละค่ะก็ต้องปรึกษาแพทย์เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยผู้ฟังคะการพบจิตแพทย์เนี่ยไม่ต้องรอเป็นโรคแล้วค่อยรักษาก็ได้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความเครียด มีความวิตกกังวล เกิดปัญหากระทบกับชีวิตประจำวัน ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามปกติได้ มันเป็นความรู้สึกที่มันรบกวนจิตใจของเรา บอกเลยนะคะว่าไปรีบพบกับจิตแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆได้เลยนะคะ เพื่อจะรักษาให้หายเป็นปกติได้ไวยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณข้อมูลนี้ด้วยนะคะ จากโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินค่ะ บางโรคเองนะคะเราก็ต้องสังเกตตัวเองจริงต้องบอกว่าวิตกกังวลเนี่ยก็เป็นอาการที่หลายๆคนเนี่ยมีนะคะในลักษณะของความคิดหรือว่าบางอย่างที่เราไม่เคยทำการทำงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งถ้าหากว่า6เดือนแล้วเนี่ยมันยังไม่หายนะก็ให้ไปพบแพทย์ดีกว่าเพื่อปรึกษาหาทางออกดีที่สุดนะคะเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ลักษณะของการรับมือละนะคะมันจะเป็นลักษณะของกรรมพันธุ์หรือว่าเป็นการหลั่งสารต่างๆที่ทำให้เกิดเรื่องราวเกิดโรคนี้ขึ้นมานะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงนะคะฟังเพลงเพราะๆกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ฟังคะใครที่ชอบฝันซ้ำฝันซ้อนเป็นไหมคะ ฝันแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนเอ๊ะเราตื่นแล้วนี่แต่ปรากฏว่าเราฝันซ้ำอีกนะคะรู้ไหมคะว่าการเหล่านี้เนี่ยมันมาจากความเครียดนะคะเดี๋ยวมาติดตามรับฟังเรื่องนี้กันแล้วก็วิธีการที่เราจะขจัดนะความเครียดของเราในการทำให้เราเกิดอาการฝันซ้ำฝันซ้อนเนี่ยทำได้ยังไงนะคะช่วงหน้าค่ะ HealthyTime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime ในช่วงที่2ของรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรามีเรื่องราวมาฝากกันนะเกี่ยวกับใครที่เวลานอนหลับแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบฝันซ้ำฝันซ้อนนะคะก็คือลักษณะของการฝันแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเราตื่นแล้วแต่ปรากฏว่าคุณยังไม่ได้ตื่นค่ะคุณฝันซ้ำอีกรอบนึงนะคะอันนี้แหละค่ะผู้ฟังคะอาจจะเป็นฝันร้ายที่มาจากความเครียดในตัวเรานะคะจะกี่คืนผ่านไปค่ะก็ยังคงฝันวนอยู่เรื่องเดิมๆบางคนฝันดีก็ถือว่าโชคดีบางคนฝันร้ายแถมฝันซ้ำไปซ้ำมามันก็ทำให้เราเนี่ยอยู่กับความกลัวแล้วก็ฝังใจนะคะจนทำให้บางครั้งเนี่ยไม่กล้าจะหลับตาทิ้งตัวบนเตียงสิ่งเหล่านี้ค่ะเกิดมาจากตัวของเราเองแต่ว่ามีสาเหตุกับอะไรวันนี้มีบทความนะคะจาก Hello คุณหมอค่ะซึ่งเขาได้นำบทความนี้มาฝากกันนะคะ ฝันซ้ำลักษณะยังไงมาฟังคะการฝันซ้ำนะคะก็มักเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยค่ะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะที่มีการค้นพบว่ามีความฝันที่ซ้ำไปซ้ำมาบ่อยกว่าผู้ชายค่ะแล้วก็พบในช่วงวัยผู้ใหญ่ 60-70% สันนิษฐานนะคะว่าอาจมาจากความเครียดแล้วก็ปัญหาต่างๆในชีวิตของแต่ละคนที่เจอกันนะคะส่วนมากแล้วค่ะฝันซ้ำเนี่ยจะเป็นลักษณะเชิงลบเรียกง่ายว่าฝันร้ายนะคะแต่ว่าจะแตกต่างตรงที่ฝันซ้ำเนี่ยมักจะมีเนื้อหาเดิมๆวนเวียนเกิดขึ้นแทบทุกค่ำคืนในการนอนหลับก็เป็นสิ่งที่อยู่ลึกภายในจิตใต้สำนึกแล้วก็จิตใจจากความวิตกกังวลแล้วก็ความเครียดของเราค่ะ ที่นี้นะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดการฝันซ้ำๆเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะก็คือความเครียดวิตกกังวลแล้วก็ภาวะซึมเศร้าค่ะความเครียดเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในอารมณ์ที่ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยมักเผชิญประจำนะคะในปัจจุบันเนี่ยคนเราเจอกับเหตุการณ์รอบตัวนะการทำงานการเรียนปัญหาการเงินภาวะกดดันนะคะก็เกิดความรู้สึกของความเครียดได้ทั้งนั้นค่ะจากการตั้งสมมติฐานนะคะในเรื่องของอารมณ์ด้านความเครียดเนี่ยทำให้เกิดฝันร้ายได้ตั้งแต่ยังเด็กนะคะแล้วก็อาจเกี่ยวเนื่องไปถึงความวิตกกังวลภาวะซึมเศร้าซึ่งก็ทำให้เกิดฝันร้ายซ้ำไปซ้ำมาได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ไปถึงเรื่องของโรคเครียดนะคะหลังผ่านสถานการณ์รุนแรงหรือว่าสภาวะป่วยทางจิตใจหรือ PTSD ค่ะผู้ป่วยโรคนี้ผู้ฟังคะมีตัวเลขสูงถึง 71% เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เราอาจจะมีการฝันร้ายซ้ำๆนะคะเพราะสาเหตุเหตุการณ์ในอดีตที่ไม่อาจลืมเลือนได้ของแต่ละบุคคลค่ะจนเกิดเป็นความฝังใจกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้เลยทีเดียวค่ะ ยาค่ะยารักษาโรคประจำตัวบางชนิดเช่นยากล่อมประสาทยารักษาโรคความดันโลหิตนะคะอาจทำให้คุณเกิดอาการฝันร้ายได้งานวิจัยในปี 1998 ค่ะมีการระบุบอกว่ายาที่ทำให้ผู้ป่วยฝันร้ายมากที่สุดคือยาระงับประสาทนะคะแล้วก็ยาในกลุ่มของ beta blocker ค่ะ และสุดท้ายก็คือยาเสพติดนะคะการฝันร้ายซ้ำๆเนี่ยอาจเป็นผลมาจากผู้ติดยาเสพติดเนี่ยอยู่ในช่วงกำลังเลิกใช้ค่ะซึ่งจะมีผลข้างเคียงอื่นๆตามมาภายหลังแล้วก็จะหายได้เองภายในไม่กี่สัปดาห์เพียงแค่ว่าคุณต้องอดทนค่ะ ทั้งนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีอาการฝันร้ายซ้ำๆซ้อนๆนะคะฝันแล้วฝันอีกหรือฝันในทุกๆคืนเป็นเหตุการณ์แบบเดิมนะคะอีกหนึ่งวิธีที่คุณสามารถหยุดความฝันร้ายได้ก็คือการปรับปรุงพฤติกรรมในการนอนหลับนะคะแล้วก็การสร้างนิสัยในการนอนที่ดีขึ้นข้อแรกเลยค่ะก็คือเรื่องของการผ่อนคลายร่างกายก่อนนอนนะคะเตรียมพร้อมร่างกายของเราก่อนนอนด้วยการฝึกการออกกำลังกายค่ะเพื่อผ่อนคลายความเจ็บปวดของกล้ามเนื้อนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีตัวช่วยเสริมนะอย่างแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้คุณรู้จักเทคนิคแล้วก็จัดตารางการออกกำลังกายได้ดีขึ้น วางแผนการเข้านอนค่ะกำหนดเวลาในการเข้านอนให้สม่ำเสมอประจำทุกวันนะคะโดยก่อนถึงเวลานอนเนี่ยอาจจะผ่อนคลายด้วยดูรายการทีวีที่คุณชอบนะคะฟังเพลงท่องโลกออนไลน์ลดระดับความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลค่ะ สุดท้ายก็คือการจัดเก็บห้องนอนให้เหมาะสมนะคะตรวจสอบเครื่องนุ่งห่มบนเตียงที่ใช้ห่อหุ้มร่างกายอย่างเช่นหมอนผ้าห่มนะคะจัดแต่งองค์ประกอบในห้องนอนของคุณตามความชอบแล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดสม่ำเสมอค่ะ และในบางกรณีนะคะที่เมื่อคุณสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากการฝันร้ายกลางดึก ซึ่งเมื่อตื่นแล้วเนี่ยก็ยากที่จะล้มตัวลงนอนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจมีอาการขวัญผวานะฝันแล้วก็มีความผวาแล้วก็ตื่นกลัวนะคะซึ่งคุณสามารถที่จะสงบใจนะคะได้ด้วยวิธีการเหล่านี้อย่างแรกเลยนะคะก็คือการฝึกหายใจค่ะถ้าคุณตื่นขึ้นมานะคะหลังจากฝันร้ายแล้วเนี่ยไม่อยากหลับตาเพื่อฝันซ้ำสองอีกครั้งหนึ่งให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะเพื่อช่วยชะลออัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ลดความดันโลหิตลงและมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีสติให้มากขึ้นนะคะ พูดคุยถึงความฝันค่ะถ้าคุณมีรูเมทมีคนรักมีครอบครัวที่อยู่ห้องเดียวกันถ้าเกิดว่าตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะอาจจะเล่าเรื่องราวที่คุณจำได้ในความฝันเพื่อคลายความกังวลและพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีคำปลอบใจนะคะซึ่งทำให้คุณนั้นรู้สึกสบายใจขึ้นค่ะความรู้สึกวิตกกังวลหรือว่าความเครียดเมื่อสะสมจนเกินไปนะคะไม่ว่าจะทำหนทางใดฝันร้ายก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีอาการเหล่านี้นะคะให้ปรึกษาแพทย์นะเพื่อขอรับความช่วยเหลือก็ได้นะคะถ้าในกรณีที่คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้นะคะเพื่อการปรับปรุงอารมณ์แล้วก็จิตใจก็จะนำไปสู่การนอนหลับที่ดีแล้วก็สุขภาพที่ดีในระยะยาวด้วยค่ะ ขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะจากฮัลโหลคุณหมอค่ะพักฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะคะคุณผู้ฟังคะช่วงหน้า HealthyTime ค่ะจะนำเสนอเรื่องราวของใครที่ช่วงนี้นะคะคันคอเหลือเกินนะคะ ไอไม่หยุดนะคะแล้วก็โอ้โหไม่รู้ยังไงเหมือนกันดิฉันก็เป็นคนหนึ่งช่วงนี้คุณผู้ฟังคะโอ้โหไอตลอดเลยนะคะไม่ได้ I love you นะแหมมุกเก่ามากจริงๆนะคะบรรเทาอาการไอยังไงดีเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะมาพูดคุยกันนะคะวิธีการในการบรรเทาอาการไอให้หายเร็วที่สุดค่ะกับ HealthyTime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
HealthyTime ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะในช่วงนี้ค่ะเรามีเรื่องราวมาฝากกันกับ10วิธีการนะผู้ฟังค่ะในการบรรเทาอาการไอให้หายเร็วที่สุดค่ะ เป็นไหมคะบางทีนะคะเป็นหวัดหอบหืดคอแห้งนะคะติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเป็นโรคกรดไหลย้อนภูมิแพ้สูบบุหรี่วัณโรคหลอดลมโป่งพองมาจนถึงผลข้างเคียงของยาบางชนิดนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะผู้ฟังคะต้องบอกว่าทำให้เราเนี่ยอาจจะมีอาการไอเกิดขึ้นนะคะทั้งไอแห้งไอมีเสมหะหรือว่าไอเรื้อรังค่ะแต่ไม่ว่าคุณจะไอแบบไหนเนี่ยก็สร้างความรำคาญได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะบางครั้งไอหนักจนหน้าดำหน้าแดงแถมไอในลักษณะที่ว่าสาธารณชนเนี่ยบนรถโดยสารหรือว่าคนที่ร่วมเดินทางกับเราเนี่ยต้องหันมามองเรานะคะว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามีข้อมูลจากทางสนุกเฮลท์นะคะซึ่งเขาแนะนำวิธีการค่ะในการบรรเทาอาการไอให้ลดลงโดยเร็วที่สุดง่ายและได้ผลแน่นอนถ้าคุณทำตามสิ่งเหล่านี้นะคะข้อแรกค่ะก็คือการดื่มน้ำให้มากขึ้นค่ะเริ่มต้นง่ายๆนะคะกับการดื่มน้ำแต่ละวันให้มากขึ้นนะคะใครมีเสมหะในคอค่ะน้ำก็จะช่วยละลายเสมหะให้น้อยลงส่วนใครที่มีอาการไอแห้งๆนะคะน้ำก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นในลำคอของคุณค่ะทำให้มีอาการระคายเคืองในคอลดลงเช่นกันค่ะ2ค่ะก็คือดื่มน้ำอุ่นค่ะหากเลือกที่จะดื่มน้ำให้มากขึ้นต้องเลือกดื่มน้ำอุ่นแทนการดื่มน้ำเย็นนะคะเพราะน้ำอุ่นเนี่ยจะช่วยในการละลายเสมหะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นในลำคอดีกว่าน้ำเย็นค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังสามารถเลือกดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งมะนาวระหว่างวันได้ด้วยเช่นกันค่ะ หรือจะเป็นเรื่องของการอาบน้ำนะคะก็คืออาบน้ำอุ่นค่ะข้างในอุ่นแล้วข้างนอกก็ต้องอุ่นนะคะการอาบน้ำอุ่นนอกจากจะช่วยลดน้ำมูกได้แล้วเนี่ยก็ยังดีกับร่างกายของคนที่เป็นหวัดแล้วก็ภูมิแพ้ด้วยค่ะ อมยาแก้ไอนะคะอย่าคิดว่าการไอจะหายไปได้ง่ายๆนะคะถ้ามีอาการไอจนตัวงอนะไอจนเพื่อนข้างๆบอกว่าโอ้โหรำคาญนะต้องรีบหายาแก้ไอมาอมด่วนเลยค่ะในยาแก้ไอนะคะจะมีส่วนผสมที่ช่วยลดอาการระคายเคืองในลำคอได้ค่ะ ใช้เครื่องทำความสะอาดในอากาศค่ะบ้านไหนนะคะที่เปิดเครื่องปรับอากาศนอนนะคะกลางคืนเนี่ยอากาศก็จะแห้งแล้วก็จะมีอาการไอแย่กว่าเดิมนะคะแม้ว่าอากาศในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างร้อนชื้นแต่ว่าผู้ป่วยที่มีอาการระคายเคืองคออยู่แล้วเนี่ยอากาศแห้งๆเย็นๆนะคะจะยิ่งทำให้อาการไอเนี่ยหนักกว่าเดิมค่ะแล้วอาจจะมีอาการคัดจมูกร่วมด้วยดังนั้นนะคะถ้าหากว่าใช้เครื่องทำความชื้นในห้องนอนเนี่ยก็จะช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองลงได้ค่ะ เครื่องทำความชื้นนี้นะคะก็เป็นเครื่องที่เสียบปลั๊กแล้วก็จะมีไอน้ำพุ่งเนี่ยนะคะสามารถเพิ่มความชื้นในอากาศภายในห้องได้ค่ะคือโรงพยาบาลบางที่ผู้ฟังคะเขาจะมีเครื่องเพิ่มความชื้นในห้องผู้ป่วยด้วยจะมีกลิ่นหอมๆหรือว่าไม่มีกลิ่นก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบค่ะแต่หากเลือกกลิ่นที่ช่วยหลับดีนะอย่างเช่นคาโมไมล์นะลาเวนเดอร์ค่ะก็ช่วยเราเนี่ยนอนหลับได้ง่ายขึ้นแล้วก็พักผ่อนเต็มที่ด้วยค่ะ ในข้อต่อมาค่ะก็คือการงดสูบบุหรี่ค่ะ ใครสูบบุหรี่อาจจะต้องงดการสูบบุหรี่ในช่วงที่มีอาการไอนะคะเพราะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ระคายเคืองคอมากขึ้นแล้วก็ยิ่งอาจทำให้มีเสมหะมากขึ้นได้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำจริงๆแล้วเนี่ยผู้ฟังคะเลิกสูบไปเลยเนี่ยดีกว่านะคะเพราะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุของโรคหลอดลมโป่งพองแล้วก็เป็นโรคอันตรายอื่นๆส่วนใครที่ไม่ใช่คนสูบบุหรี่นะคะก็ต้องอยู่ห่างให้ไกลจากคนที่สูบบุหรี่หรือว่ากลุ่มที่สูบบุหรี่ด้วยกันเพราะว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเกิดอาการไอได้ด้วยนะคะ งดใช้น้ำหอมสเปรย์ต่างๆค่ะส่วนประกอบของน้ำหอมสเปรย์ต่างๆรวมถึงสเปรย์น้ำหอมปรับอากาศเนี่ยนะคะทำให้โพรงจมูกมีอาการระคายเคืองและนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้มีเสมหะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีอาการไอเรื้อรังค่ะ หลีกเลี่ยงฝุ่นนะคะควันต่างๆค่ะนอกจากน้ำหอมสเปรย์แล้วนะคะอากาศรอบตัวอย่างอากาศแห้งๆจากเครื่องปรับอากาศภายในสำนักงานนะคะภายในห้องนอนฝุ่นควันจากถ้อยเสียรถยนต์ควันจากการทำอาหารค่ะมลพิษทางอากาศแบบนี้เนี่ยทำให้เกิดอาการระคายเคืองในโพรงจมูกแล้วก็ลำคอดังนั้นนะคะใครที่มีอาการไอเนี่ยควรใส่หน้ากากอนามัยค่ะเพื่อป้องกันตัวเราเองจากมลพิษทางอากาศเหล่านี้ด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญค่ะก็คือการนอนพักผ่อนให้มากขึ้นค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะอาการไอที่แย่ลงเรื่อยๆหรือว่าหายช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าร่างกายนะคะไม่มีเวลาที่จะซ่อมแซมตัวเองค่ะเพราะว่าเราเนี่ยใช้ร่างกายของเราหนักเกินไปจนพักผ่อนน้อยนั่นเองนะคะดังนั้นถ้าคุณรู้ตัวว่าป่วยแล้วก็ไอหนักมากเนี่ยก็ต้องรีบเข้านอนแต่หัววันตั้งแต่อากาศยังไม่เย็นมากจนเกินไปแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะสุดท้ายแล้วค่ะก็คือการพบแพทย์นะคะการพบแพทย์ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยค่ะอาการไอที่เป็นมานานนะทำทุกอย่างไม่หายนะคะไม่ใช่อาการไอธรรมดาแล้วค่ะอาจจะเป็นอาการเบื้องต้นหรือว่าเป็นสัญญาณเตือนโรคอันตรายที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพบแพทย์ก็เป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็ใครก็ตามที่ถ้าอาการไอเนี่ยไม่ดีขึ้นภายใน 1-2 สัปดาห์เนี่ยต้องพบแพทย์ได้แล้วค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการนะในการบรรเทาอาการไอเบื้องต้นนะคะซึ่งเราก็หยิบยกมาแนะนำกันนะคะรับรองว่าหายแน่ถ้าเกิดว่าคุณทำตามที่เราแนะนำนี้นะคะไปลองทำกันดูแล้วก็ลดอาการไอซึ่งในช่วงนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหไอบ่อยมากจริงๆนะคะก็รู้สึกว่าเอ๊ะมีความรำคาญด้วยแล้วก็เกรงใจคนรอบข้างด้วยก็ลองใช้วิธีการที่เราแนะนำกันเนี่ยนะคะไปลองใช้กันดูค่ะ นี่คือเรื่องราวของเราทั้งหมดในรายการ HealthyTime ค่ะช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime นะคะเจอกันได้ใหม่พฤหัสบดีหน้าในช่วงเวลา 3:30 นะคะ FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีคลื่นเทคโนโลยีคุณภาพชีวิตนะคะวันนี้ดิฉันอาทิตยา ปักกะทานังลาคุณผู้ฟังไปก่อนเจอกันในสัปดาห์หน้ารักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ใส่หน้ากาก2ชั้นช่วยป้องกันได้มากขึ้น สามารถลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 ได้ เริ่มจากใส่ชั้นในแบบทางการแพทย์ ชั้นนอกแบบผ้า ซ้อนกัน2ชั้นง่ายๆ ห่างไกลโควิด ที่สำคัญต้องใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
FM 89.5 MHz สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz เทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต